สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมดิฟเฟ่นบาเกียค่ะ ก็เป็นไม้มงคลอีกกลุ่มหนึ่งที่ทางบ้านเรามีหรือทางสวนเรามีค่ะ ก็จะเก็บสะสม กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มนกกระทุงค่ะ เป็นนกกระทุงขาวค่ะนี่ความสูงความสูงของเขาเนี่ยค่ะ ก็สูงถึงเอวค่ะนี่สูงถึงเอวของเอ่อเจ้าของสวนเนี่ยค่ะ ก็คือ กระทุงขาวค่ะ ซึ่งลักษณะเขาก็จะสวยค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมเนี่ยค่ะ ก็มีพี่ประยุทธ์บอกว่าอยากได้กระทุงขาวนี่ ขอต้นใหญ่ๆ นี่ก็จะเรียงลำดับให้ชมค่ะ อย่างต้นนี้ ทุกต้นจะมีตำหนิค่ะ เพราะว่าโดนตั๊กแตนกินใบค่ะเนี่ย ก็อย่างต้นแรกนี้ก็ จะจะเตี้ยกว่าเพื่อนหน่อยค่ะนี่ มีทั้งหมดเอ่อสองสี่หกใบค่ะนี่ ก็กระหลอดใหม่กำลังแทงค่ะ อย่างต้นนี้จะสมบูรณ์หน่อยค่ะ แต่ใบล่างนี้เดี๋ยวก็เอาทิ้งเด็ดทิ้งจะสมบูรณ์จะสมบูรณ์หน่อยค่ะนี่ ก็ต้นใหญ่ค่ะ ทั้งหมดต้นใหญ่หมดนะคะเนี่ย สูงถึงเอว สูงถึงเอวของเอ่อเจ้าของสวนเนี่ยค่ะ นี่ ต้นนี้ก็ใหญ่ค่ะ นี่ นี่คือกระทุงขาวค่ะ กระทุงขาวเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ พื้นใบจะเป็นสีเขียว เส้นแกนกลางใบเขาจะเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็ เส้นก้างปลาเนี่ย บางใบก็จะเป็นสีเดียวกับสีพื้นบนใบ บางใบก็จะมีสีขาวค่ะเนี่ย ซึ่งแยกออกจากเส้นแกนกลางใบเนี่ยจะเป็นสีขาว แล้วก็ต่อด้วยสีที่เป็นสีเดียวกับสีพื้นบนใบเนี่ยค่ะ กระทุงขาวนี่ลำต้นของเขาลำต้นของเขาก็จะเป็นลายๆแบบนี้ค่ะ นี่ ก็จะมีลายๆเป็นลายเป็นข้อ นี่ลำต้นของเขาก็จะเป็นข้อเนี่ยค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใต้ใบของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนด้านบนค่ะนี่ ด้านล่างเป็นสีเขียว แต่เป็นจะเป็นสีเขียวที่ไม่เข้มเท่าด้านบนค่ะ แต่ลายจะเหมือนกัน กระดูกใบ กระดูกใบหรือเอ่อเส้นแกนกลางใบด้านล่างก็จะเป็นสีขาว ลวดลายด้านบนที่เป็นสีขาวจุดๆปื้นๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีไปถึงด้านล่างด้วยค่ะนี่ เนี่ยค่ะ นี่จะเห็นชัดนี่ อย่างใบนี้จะมีจุดสีขาวหรือลายสีขาวเยอะหน่อยค่ะนี่ นี่คือลักษณะของนกกระทุงค่ะ นกกระทุงขาวค่ะนี่ ก็จะสวย อย่างใบนี้ก็เห็น เห็นเขาบอกว่า เอ่อ พวกนกกระทุงเนี่ย ใบของเขายางของเขาเนี่ยจะเป็นพิษค่ะ แต่ว่าทำไม เอ่อ ตั๊กแตนหรือหนอนมากินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกว่ายางของเขาเนี่ยจะคันมากค่ะ นี่ ถ้าสมมุติว่าใครเอาไปปลูกหรือว่า เอ่อ ถ้ามีเด็กซนเด็กอะไรเนี่ย อย่าไปให้เด็ด อย่าไปให้หลงเอาเข้าปากเชียวค่ะ เพราะว่ามันเป็นพิษค่ะ จะคันมาก เขาบอกคันสุดยอดเลยแหละค่ะ นี่ ก็ ถ้าจะ ตัดปักชำหรืออะไรก็ต้องใส่ถุงมือค่ะ แล้วการดูแลเขาอย่างกระทุงขาวเนี่ยก็เหมือนกระทุงตัวอื่นๆ ก็ดูแลไม่ยากค่ะ ดินดินวัสดุปลูก เราก็จะใช้วัสดุปลูกเช่นเดียวกับอโกลนีมา ก็คือเน้นร่วนซุยระบายน้ำได้ดีทางสวนใช้อะค่ะ นี่ก็จะเป็นใบก้ามปูหมัก แล้วก็ผสมกาบมะพร้าวสับ มีเพอร์ไลท์ให้เขาร่วนซุยมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ทางสวนก็จะใช้ใบก้ามปูก็เป็นใบก้ามปูหมัก ส่วนกาบมะพร้าวก็เป็นกาบมะพร้าวที่ทำการแช่น้ำเพื่อเอาสารแทนนิน สารสีน้ำตาลออกค่ะ นี่ทางสวนก็เน้นเน้นเรื่องวัสดุปลูก เน้นเรื่องเอ่อดูแลเรื่องเอ่อศัตรูพืช การบำรุงก็จะให้เป็นพวกออสโมโคสค่ะ เพราะว่าจะไม่เน้นพ่น พ่น ปุ๋ยธาตุธาตุรองอะไรมากมาย เพราะว่า ลักษณะของเขาเนี่ยไม่ใช่ ไม้ด่าง ก็เป็นลักษณะของเขาก็จะเป็นลวดลายของเขา เราก็จะให้ปุ๋ยหลักเป็นออสโมโคสสูตร สิบสาม สิบสาม สิบสามอะค่ะ ตามรอบตามระยะอย่างสูตร สิบสาม ละลายช้าเนี่ย สิบสาม สิบสาม ก็สามเดือนครั้ง สามเดือนครั้ง เราก็จะให้อยู่ประมาณนี้ อย่างดินของเขาเนี่ย ถ้าปลูกปลูกไปแล้วรู้สึกว่าเอ่อมันแน่น ก็จะใช้ไม้อะค่ะ ใช้ไม้มาตะกุยตะกุยตะกุย เพราะว่าก็ให้ให้เขาโปร่งอะค่ะ เพราะการรดน้ำบางทีเราใช้สายยางรดเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้หน้าดินน่ะแน่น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 ไปบ้าง เราก็ใช้ไม้มาตะกุยขึ้นบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูแลเขาอยู่ประมาณนี้ค่ะนี่เขาก็ให้ความสวยความงามได้แล้วค่ะ ก็การดูแลทั้งอย่างด้านวัสดุปลูกเราก็จะเน้นไม้ในสวนเราก็จะให้พวกใบก้ามปูหมักกาบมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำแต่ละวันที่แช่เนี่ยก็จะถ่ายเทเปลี่ยนน้ำใหม่เพื่อเอาสารแทนนินออก จะให้ความสำคัญเหมือนเหมือนกับอโกลนีมาค่ะ แม้ว่าเขาจะเป็น ไม้ที่ทรงใหญ่หรือว่ารูปลักษณะที่สูงใหญ่เนี่ยเราก็ให้ความสำคัญเหมือนเหมือนกันค่ะนี่ คือความสวยของเขาค่ะ ดิฟเฟ่นบาเกีย นกกระทุงขาวค่ะนี่นี่คือเขาก็จะสวยประมาณนี้แหละค่ะ วันวนวันวันก็วนอยู่เงี้ยค่ะเดี๋ยวก็ไปหากลุ่มอโกลนีมาเดี๋ยวก็มาหากลุ่มดิฟเฟนบาเกียค่ะส่วนดิฟเฟนเนี่ยจะเอาไว้ด้านหลังบ้านค่ะนี่เพราะว่าเขาทรงใหญ่ body เขาสูง ลักษณะทรงเขาสูงเพราะว่าถ้าเอาไปเบียดเบียดไว้กับกลุ่มอโกลนีมาน่ะร่มเงาเขาก็จะบังจะบังทรงพุ่มจะบังเอ่อ ไม้ของเอ่อทรงเล็กกว่า จึงแยกเขาออกมาไว้ทางด้านนี้ค่ะจะมาอยู่ทางนี้เพราะว่าทางสวนทางนี้เราก็จะเป็นกลุ่มบอนเนี่ยค่ะกลุ่มบอนกลุ่ม ช้างด่างน้อยเนี่ยค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะนี่ก็จะแน่นไปด้วยไม้ ที่ห้อยๆเห็นไกลๆนู่นก็คืออบค่ะอบต้นไม้อบใบไม้อบไม้ของเราอะค่ะไม่ใช่อบใบไม้อบต้นไม้นี่ ทางนี้ก็นี่ เป็น เนี่ยค่ะ กวักใบโพด่างค่ะนี่ ก็จะเอามาไว้ทางนี้ก็กลางวันเขาว่างหน่อยก็เดินมาหมุนเพราะว่าเขาจะเอียงหาแสงทั้งๆที่สแลนตรงนี้ก็บางนะคะ แต่ว่าผมสงสัยช่วงบ่ายเขาเขาจะโดนตัวบ้านบังบังเงาอะค่ะ เขาเลยเป็นลักษณะเหมือนเอียงหาแสงค่ะเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ นี่คือชีวิต หลังเกษียณค่ะ ได้อยู่กับไม้ที่สวยๆงามๆเนี่ยค่ะ ได้อยู่แต่สิ่งที่รักสิ่งที่ชอบค่ะนี่ นี่คือความสวยของ นกกระทุงขาวค่ะนี่ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆพี่ๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ก็ติดต่อมาได้ค่ะ อยากดูอยากเห็นคลิปอะไรเนี่ยก็ติดต่อมาได้ ถ้าเรามีก็จะจัดการให้เลยค่ะ ถ้าไม่มีก็จะหาไม้จัดหาไม้มาให้มีแล้วก็เอามาทำคลิปให้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ช่องทางในการติดต่อก็ใต้คลิปเนี่ยค่ะ ทางช่อง YouTube เนี่ยค่ะ อุไรสวนไม้มงคล ซึ่งจะชื่อเดียวกับทางเพจค่ะ เพจ Facebook ของเราก็ชื่ออุไรสวนไม้มงคล เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็เพิ่มช่องทางในการติดต่อ แอด ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ไลน์ ก็ แอด ไอ ดี มา B ตัวใหญ่ ตามด้วยตัวเล็ก โอ เอ็น ดี สองห้าศูนย์ห้า สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ